โอ้ยขับล้อหลุดเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
แล้วว่าไข่กราวแข่ง
นี่พามาดู รถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนานะครับ ตัวนี้รุ่นเงินมีครับมีเงิน
ตัวแรงครับตัวแรงครับคันนี้
คุณโอนบอกว่าตัวแรงนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
จะขายให้เท่าไหร่
นี่
ปีหน้านะ
คนขับเสียชีวิต
คันนี้รุ่นเงินมีนะครับเงินมีน่าจะปี55นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับคันนี้ผมเคยขับอยู่นะครับ ขับก่อนคุณโอนนะครับ คันนี้ป้ายแดงนะครับมาป้ายแดงนะครับ ผมขับเป็นคนแรกนะครับรถนี้ตั้งแต่ปี น่าจะปี55มาขับรอคุณโอนได้10 ไร่ <laughs> ขับรอคุณโอนบวชครับ10 ไร่ อ่ะ จะมาถาม FC นะครับถามท่านผู้ชมนะครับสมมุติว่าขายนี่จะให้เท่าไหร่นะครับ คันนี้ครับปีหน้า
ภาพดีมากเลย
สภาพดีมากเลยนะครับบิวใหม่เลย
ภาพดีมากเลย บิวให้ใหม่ครบ
เดี๋ยวพาชมกันครับ นี่ครับ พี่บล็อกสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ เก่งมากครับ ครับ เฮ้ยอย่าไปใกล้ปากมันเดี๋ยวไม้มันตกทับนะ ออกลูก เดี๋ยวบาดมือนะ นี่ครับเท่าเก๋ครับผม เท่าแก่ทำเองครับ นี่เท่าแก่เปลี่ยนโรลเลอร์ จะเปลี่ยนโซ่ครับ ถอดใบออกหมดแล้ว เท่าแก่อยาก รู้ว่าจะให้เท่าไหร่นะครับปีหน้า <laughs> ถ้าราคาดีก็ขาย ในสภาพยังถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชม ฝั่งโน้นเสร็จเรียบร้อยครับเหลืออีกฝั่งเนาะเท่าแก่เนาะ
ครับผม
เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งโน้นเท่าแก่เช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับอัดบูทมาใหม่ โซ่อัดบูทมาใหม่ วันนี้ปีนี้เช็คอะไรบ้างครับตรงตู้
ยังตู้ยังไม่ได้เช็ค
โอ้ครับ คือใช้ได้แล้ว เช็คแต่ช่วงล่างเนาะ
ครับ
ช่วงล่างเช็คน้ำมันปงลูกปืนครับ เช็คร้าวมีไหม ก็มีอยู่จุดเดียว ตรงก้อนนะครับแค่นั้นแหละ ตัวนี้ก็โอ้มันเครื่อง 6HH นะครับ210นะครับมารอบที่แล้วพูดผิดนะครับ
สบายมากเลย
นี่ตัวเดิน12นะครับเอ้ยตัวเดิน10เพลาใหญ่นะครับ10เพลาใหญ่ช่วงล่างแล้วดูช่วงล่างก่อน ช่วงล่างไม่มีร้าวนะครับ
วิบัติที่บ้านเลยบัด
ช่วงล่างไม่มีร้าว นี่เหล็กให้ดูเหล็กเลยครับ
ตัดมาเลย
ยังไม่มีร้าว
ตัดปะกับที่
ให้ดูเลยครับ
จานนู้นดังมาเลย
สภาพสนามยามันเลื่อน
สภาพนี่โอ้โห
แม่จะเซลนอนตี สภาพสนามยามันเลื่อน
นี่ครับเครื่อง 6HH ครับ210ครับ บวกเทอร์โบไปอีก เป็นเท่าไรก็ไม่รู้
นี่
<laughs>
ไปใจ
ปั๊มคู่นะครับปั๊มแฝด
ลมโอ้ยเวเลย เมื่อช่วยจะตามได้ตามไปอย่างนี้
ท่อก็ยังใช้ได้ครับ
จำได้
ยังไม่มีทะลุ ยังโอเคอยู่ครับ
ตัวนี้ไอเซียแต่สนามจะมาเลี้ยงเยอะเลยเนาะ
นี่ครับให้ดูเลยครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเราอืดตัวบัตรเตียเต้เดี๋ยวมาให้
มาเทคเว้ย ว่าโนตัวเรา
ปี ก็
เนาะ
รถน่าจะ10 ปีนะครับ9 ปี 10 ปี แต่ก็ถือว่า
บ้านมุ้ยมัน
สวยอยู่นะครับสวย
เล็กโกน
ดูแลดีครับเจ้าของดูแลดี เสียโอนขับนะครับตอนแรก
คือเราเล็กโกน
ก็ปีท้ายๆมาเสียโอนก็ไปขับเจ้านาบุญครับ
รถไปทำ
ไปขับเจ้านาบุญพัฒนา ก็คันนี้ก็ให้คนอื่นขับนะครับ สภาพใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม ฝาก FC นะครับ คันนี้ให้เท่าไหร่นะครับ
ឆ្នាំក្រោយ
ระบุมาเลยครับคันนี้ให้เท่าไหร่ครับ
ឡាននេះចតដូចស៊ីមែនវា សូ
ปีหน้าเจอกันนะครับ
ស៊ីអានេះហងមិនទៅចេះសូ
ปีหน้าเจอกันครับเท่าแก่ว่าขายปีหน้าครับจะออก
เมื่อเรื่องบ้านตัวการ ด้วย
รถอู่นะครับจะออก ไม่นาบุญก็อะไรสักอย่างนี่แหละครับ
ตกปลาเจริญครับ
ลุงพรให้เท่าไหร่ครับ
โอ้ยผมไม่กล้าให้หรอกถามเจ้าของเขา
<laughs> ลุงพร
ไงมึงเด้อ นี่หรือแต่เราเชื่อมเรื่องต้น เชื่อมมาอย่างจุด
สวยครับสวย
แต่ดูเราได้สตาร์ททำไม
แต่รถ
ได้สตาร์ท
ก็รุ่นนี้ก็จะเล็กนะครับเงินมี
ไปซีโอ้ย
จะเล็กหน่อยครับ
จะซีทำไม
ก็นาเล็กๆน่าจะโอเคนะครับ
เราเจียงเจอซี่เลย
เลี่ยงเลี่ยงซะ
เดี๋ยวไปจัด
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
อ่ะฝาก FC ด้วยนะครับคอมเมนต์มาเลยครับ จะให้เท่าไหร่ครับเทเลอร์ขายไหมเท่าแก
ผู้ลูกค้าก็ขาย
ฮะเทเลอร์ขายไหม
เอาปีหน้าปีนี้ไม่มีอะไรขน
จองล้อมาครับ
ขายคู่ไหม
นี่ยังไม่รู้เลย
อ๋อยังไม่รู้เอา
ยังไม่มีอะไรขน
อ้าวตีราคามาแต่รถเกี่ยวก่อนนะครับว่าจะให้เท่าไหร่
ซาลีนะ เตซาลีได้ยังพงใหญ่ได้เหรอ
จำจูใหญ่
<laughs> เอามาครับ
อ๋อซาลีได้เป็นรถ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ
จนเดียว
ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ คลิปเด็ดๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับด้วย
พี่บล็อกมาสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะยังพอจับเลย
มันมึงลง เอาใหม่แล้วเอาใหม่
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม